ว้าวคุณเค ทำให้ลุงแบกภูเขาแล้วงานนี้โอ้โหตายเลยไปรอดหรือเปล่าน้องลุงเอ้ยลุงหงอกกิ๊กก๊อกเอ้ยนะครับ คุณเค ลาสุวรรณเนาะ โอเคครับถ้าตรงกันได้ก็แจ๋วนะครับอืม ว้าวเยอะเลยวันกิยามะฮ์คือวันสิ้นโลก จะไม่มีโลกนี้เรียกว่าโลก อาคิเราะห์ อามีนโอเครับทราบครับ นะ โอเคปืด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 โอ้ ซึ่งจะมีสวรรค์และนรกนะ ลุงไม่ผิดเพราะว่าบรรพบุรุษของลุงหงอกอาจหลงทาง เข้าอะไร เชื่อไซตอนไม่ใช่อ่านละของจริงเลยล่ะครับเพราะลุงจะบอกว่าทุกๆชีวิตที่เกิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ว่าจะนานเท่ากับเท่าไหร่ ในแนวพุทธศาสนาในแนวของศาสนาอิสลามเนี่ย ไซตอนครอบงำหมด ทางพุทธเขาเรียกว่าอวิชชาครอบงำครับท่าน โอเคนะ อวิชชาคือความมืดบอดดำ นะครับหรือพญามารไอ้มารโอเคไหมครับแนวทางเดียวกันครับท่าน นะครับต่อมาก็โดนไซตอนหลอกให้ใช้จริงๆแล้วใช่เป็นอาณาของไซตอนหมดใช้ตอนไอ้ไซตอนหลอกให้ใช้ถูกต้องครับอันนี้ก็ใช้ได้หรือไซตอนมันกดขี่ข่มเหงก็ได้ครับนะสำหรับคนที่ไม่รู้ นะครับเมื่อเวลาคนรู้ก็แปลว่าก้าวข้ามไซตอนได้นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นอัลเลาะห์ก็เรียกว่าเรียกใช้อ่าโอเคสำหรับมนุษย์ที่มีทิพย์ศรัทธา ต่ออัลเลาะห์โอเคทิพย์ศรัทธาดีมากครับใช้คำว่าทิพย์ดีมากนะครับ ต่ออัลเลาะห์จะเรียกว่าใช้อายัดในอัลกุรอานเป็นหลัก แต่สำหรับอิสลามบางคนก็หลงผิดอีกอ่าไม่เป็นไรอันนี้คือเขากันแล้วกันนะโอเคมาถึงเรานะครับ โอเคเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ ถูกชัยฏอนหลอกอันนั้นเรียกว่าชิริกนะซึ่งจะตกอยู่ใน ศาสนาเลยตกตกกระป๋องจากศาสนาเลยเขาเจอเจอชิริกโอเคเข้าใจครับตกนรกเลยนะครับ เข้าใจครับตรงกันครับไทยพุทธเชื่อว่าเป็นทิพย์ถูกต้องครับเป็นทิพยญาณญาณทิพย์เช่นตาทิพย์หูทิพย์นี้เป็นต้นโอเคไหมครับ ส่วนถ้าหากว่าเป็นผู้ผีปีศาจนี่พวกที่เขาเรียกสัมภเวสีพวกขอส่วนบุญครับท่านเวลาทำบุญก็พวกแผ่เมตตาให้กับผู้ผีปีศาจนะหรือสัมภเวสีเนี่ยแผ่เมตตาอันแบบเมตตาเหมือนทำบุญทำทานทั่วไปก็แผ่เมตตาประมาณประมาณนะครับแต่สำหรับคนที่มีทิพยโสตทิพยหูทิพยตานะครับก็จะไปกันได้อย่างเข้าไปสู่อัลเลาะห์เหมือนกันจ้าโอเคไหมครับแล้วพระพุทธพระธรรมนั่นเองเข้าสู่พระธรรมครับท่านโอเคนะครับจริงๆจริงๆจริงพระธรรมอันเดียวกันกับพระอัลเลาะห์ครับท่านโอเคนะครับจบข่าวครับ